ดวงชะตา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนเกิดปีฉลู ราศีเมถุน สวัสดีครับ คลิปนี้คือคำทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูและราศีเมถุน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ผ่านชีวิตแบบ อดทน ทำจริง คิดเยอะ แต่บางครั้งก็รู้สึกว่าทำไมยังไปไม่ถึงฝั่งฝันสักที ปีนี้คือปีที่คำตอบจะเริ่มชัดขึ้นครับ ภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือปีแห่งการจัดระเบียบชีวิตใหม่ สำหรับปีฉลู ราศีเมถุน นี่ไม่ใช่ปีของความเร่ง แต่เป็นปีของความแม่นยำ สิ่งที่คุณทำกระจัดกระจาย หลายทาง หลายความคิด จะเริ่มถูกรวบรวมและกลายเป็นทิศทางเดียว ปีนี้ถ้าคุณเลือกให้ถูก ชีวิตจะค่อยๆมั่นคงขึ้นแบบที่ไม่ต้องวิ่งเหนื่อยเหมือนเดิม การงาน การงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เด่นในเรื่องการขยับอย่างมั่นคง คุณมีเกณฑ์ ได้รับความไว้วางใจมากขึ้น รับผิดชอบงานใหญ่กว่าเดิม หรือเปลี่ยนบทบาทจากคนทำเป็นคนวางแผน เหมาะมากกับงานที่เกี่ยวกับการสื่อสาร เอกสาร การเจรจา การสอน การขาย การตลาด หรือการทำงานหลายหน้าที่ ช่วงมกราคมถึงเมษายน งานจะค่อนข้างหนัก ต้องใช้สมองและความอดทน ช่วงกรกฎาคมถึงตุลาคมจะเริ่มเห็นผล ได้รับคำชื่นชมหรือโอกาสใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม ข้อควรระวังคือ อย่ารับงานมากเกินไป เพราะคุณมีแนวโน้ม คิดเก่ง แต่ล้าเร็ว การเงิน การเงินปีนี้อยู่ในเกณฑ์ค่อยๆดีขึ้น รายได้ไม่ได้พุ่งแรงแต่สม่ำเสมอ มาจากหลายทางหลายช่องทางเล็กๆรวมกัน มีเกณฑ์ได้เงินจากงานเสริม การค้าขาย หรือการใช้ทักษะการพูด การเขียน รายจ่ายหลักจะเป็นเรื่องครอบครัว สุขภาพ อุปกรณ์ทำงาน หรือการเรียนรู้เพิ่มเติม ถ้าคุณเริ่มวางแผนการเงินจริงจัง ปีนี้จะเป็นปีที่เริ่มมีเงินเก็บแบบเห็นชัด ความรัก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีของการสื่อสาร สำหรับคนโสด มีเกณฑ์เจอคนจากงาน การคุยออนไลน์ หรือการแนะนำจากคนรอบตัว ความสัมพันธ์จะพัฒนาได้ดี ถ้าคุยกันตรงไปตรงมา ไม่เล่นเกม ไม่เงียบหาย สำหรับคนมีคู่ ปีนี้ต้องพูดกันให้มากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องความรู้สึก เวลา และภาระชีวิต ถ้าคุยกันดี ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้น แต่ถ้าเก็บไว้ในใจจะเกิดความห่างโดยไม่ตั้งใจ จำไว้นะครับ รักที่ดีต้องไม่ให้ใครรู้สึกพูดคนเดียว โชคลาภ โชคลาภปีนี้มาแบบเล็กแต่ต่อเนื่อง ลาภมักมาจากคำพูด เอกสาร การเจรจา หรือคนใกล้ตัวนำโอกาสมาให้ เสี่ยงโชคได้บ้าง แต่เหมาะกับการเสี่ยงน้อยๆ สม่ำเสมอ มากกว่าทุ่มครั้งเดียว วันให้โชคคือวันพุธและวันศุกร์ เลขเด่นพลังปีคือ สอง ห้า หก สิ่งที่ต้องระวัง ระวังความเครียดจากการคิดมาก พักผ่อนไม่เพียงพอ ระวังการทำหลายอย่างพร้อมกันจนไม่มีอะไรเสร็จจริง และระวังการลังเลนานเกินไป ปีนี้ต้องคิดแล้วเลือก ไม่ใช่คิดแล้วรอ คำแนะนำส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้ไม่ต้องรีบวิ่ง แค่เดินให้ถูกทาง ถ้าคุณจัดชีวิตให้เป็นระบบ เลือกสิ่งสำคัญ และสื่อสารให้ชัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่คุณเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ขอให้คุณมั่นคงในใจ มั่นคงในทาง และค่อยๆ สร้างชีวิตที่คุณอยากอยู่ไปได้นานๆ ถ้าคุณชอบคำทำนายนี้ อย่าลืมกดติดตามและพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ดวงของคุณนำพาความมั่นคงและโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต สวัสดีครับ